สวัสดีค่ะ ดิฉันศิลปภา อิ่มวรคุณ เป็นพนักงานขายแผนกอะไหล่ต่างยี่ห้อนะคะ อะไหล่ต่างยี่ห้อของเราก็จะมี Toyota TCM Mitsu และอีกหลาย ๆ แบรนด์นะคะ ซึ่งเราสามารถบริการหลังการขายของรถต่างยี่ห้อได้เกือบทุกยี่ห้อนะคะ โดยสต็อกอะไหล่ของเรามีหลากหลายนะคะ หากท่านสนใจบริการของเราสามารถติดต่อเราเข้าไปเสนอทำ Service Contract เพื่อดูแลรถของท่าน ท้ายนี้ถ้าหากท่านสนใจงานบริการของเราสามารถติดต่อศิลปภาได้ท้ายคลิปนี้นะคะ
Go.